วันนี้แก๊งหัวเดือของเราจะต้องนำชัยชนะกลับมา เราต้องเล่นเกมเดียว take เดียวผ่าน เราจะต้องลบคำสบประมาทไอ้เฟิร์ส
แบบแพ้สิบตาชนะผมขอต่อบล็อกพี่พี่
ไปไอ้สัตว์ ไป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 เฟิร์สไปเฟิร์ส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 
พี่มีระเบิดไหม
ไม่มีกูไม่มีเดี๋ยวกูขูดให้อ่า
พี่ระวังตายเหมือนพี่
โอเคมาเปิดเลยเปิดเลยอะให้เฟิร์สเปิดให้เฟิร์สเปิด
อ่ะพี่
มึงก็เปิดดิ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเออแล้วเขาวันนี้ผมจะมาเล่น
เล่นอะไรอะ
ครับ BedWar ครับทุกคน
เออ
วันนี้ผมจะมาเล่นเบสบอลกันไปครับเมอร์เดอร์
ครับสเบส
เมอร์เดอร์มาได้ไงวะ
เมอร์เดอร์บอกไงว่าไอ้สัตว์ นี่เหลือน่ะอ่ะฟิล์มทองในกล่อง
วันนี้ผมจะมาเล่นเมอร์เดอร์
ไอ้เหี้ยเมา
วันนี้แก๊งหัวเดือของเราจะต้องนำชัยชนะกลับมา เราต้องเล่นเกมเดียว take เดียวผ่านเราจะต้องลบคำสบประมาทไอ้เฟิร์ส
แบบแพ้สิบตาชนะหนึ่งตาอะไรอย่างนั้นนะครับ
เราจะต้องลบมนต์ดำไอ้เฟิร์สออกไป ไอ้เฟิร์สพูดทีแม่งเป็นสิริมงคลกับตัวกูเลยเหี้ยแม่งไม่กูเล่นมาร้อยกว่าตาไม่ชนะสักตาไอ้สัส
เฮ้ยเอ้ยเหลืองบุกเหลืองบุกเฮ้ย
อะ เอ้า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 
ใช่
กูบอกให้ฟิล์มกันเตียงไม่ใช่เหรอไอ้ฟิล์มไปไหนวะ
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มอยู่กับผมพี่
ทำอะไรเนี่ย
กูบอกไอ้ฟิล์มกันเตียง กูบอกกันเตียง
ดูคนเด็ดกันดูมาดิครับมาละจันก็มาเลยอ่ะ
ไปกลางเรียบร้อยแล้วเฟิร์ส
ย่อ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 นี่ย่อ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 ย่
ใน
เขาบอกว่ากันเตียง
ใน ในใส่ตูดไปดิใส่ตูดไปดิใส่ตูดไปดิ
อย่อย่อย่อ
ใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูด ปะ
เอาไหม
กระชากใจสาวๆ
เอาใหม่อีกละเอาใหม่อีกละเอาใหม่อีกละ
เอาใหม่
เอาไหม
แดดเอ้ย
มาเราต้องชนะแล้วเกมเนี้ยบอกเลย
เออเฟิร์ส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 
หืม
รู้ไหมวันก่อนไปกินข้าวมาเกิดเมนึกนึกอยากถามว่าเมนูอะไรจะโยกสุด
ไม่ดูแลไม่ดูแล
เลยต้มจับทราย
ไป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 มุกเกียเลยไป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  มึงเลยฟิล์มไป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  ทุกคนพร้อมใจกันโยน
กันกันเตียงกันเตียง
ไปกันเตียงกันเตียง
กันเตียงไปกันเตียงไปท้องดิกันเตียง
กันเตียงกันเตียง
ผมขอต่อบล็อกพี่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 
ไปไอสัตว์
กันเตียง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 
โอ้แล้วกูต้องกันใช่ไหมเนี่ยไอสัตว์
เฮ้ยแดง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 บุกแดงบุก
เฮ้ยมันโหดเหรอเฮ้ยแดงโหดเหรอเฮ้ยแดงโหดเหรอเฮ้ย
อ๋อนั่น
ร่วมใจกันตั้งรับเว้ยร่วมใจตั้งรับ
ตั้งรับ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 มาลุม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 วายกูตาย
โอ้ยแดงเอ้ยเอ้ยทำเป็นเฟี้ยวอย่ามาห้าวกับพี่น้อง เอาตายพร้อมกันเลยพี่
เรียบร้อยตายตายหมด
อ้าว
ตายหมดนะตายหมดเอ้า
แตก แตกแตกบุ่นน่ะแตกบุ่นน่ะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
โอเคโอเครอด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 อยู่รอดอยู่
อ้าวอ้าว
จะโยงไปทุกเพลงไงใช่ไหม
มึงหยุดร้องเพลงสักเพลงได้ไหมกูว่ากูขอละไอ้สัสกูขอละ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
มึงพอ
โอ้ยพอ
ไอ้เด็กนี่
พอ ไอ้เหี้ย
ทุกคนทุกคนสังเกตนะไอ้เฟิร์สมึงร้องเพลงทุกคลิปมึง
เฟิร์ส
น้องหัวละบ้า
เฟิร์สไปอีกรอบนึงไปไปอีกรอบนึงมาเฟิร์สไปอีกรอบนึง
ไปพี่ไปเราไปรอบอ่ะมาแล้วรถเราต้องจัดการพี่
เออล่วงคู่ไอ้อ้าวจบเลยกู
เราต้องออกศึกแล้วพี่
ขอนั่งขอนั่งก่อนไปแล้วไปไปไป
เอาว่ะไอ้เหี้ยคึกว่ะไอ้สัตว์คึกว่ะ
ไปมา คึกแล้วก็ตายอีกรอบ
เหมือนคนใช้มาไม่ต้องบุกแล้วกลับบ้าน
พี่ฟิวพี่
ไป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 เฟิร์สไปเฟิร์ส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 
พี่มีระเบิดจัง
ไม่มีกูไม่มีเดี๋ยวกูขุดให้อ่า
พี่ระวังตายเหมือนพี่ โอ้โห โอ้โห พี่กูตายหมดเลย
ใจเย็นครับคุณพี่
โอ้กูไม่รู้ว่ามันมีหลุมอ่ะ
ทั้งพี่ฟิล์มทั้งพี่เฟิร์สตายหมด
กูไม่รู้ว่ามันมีหลุมไอ้สัส
ไปไปไป
เอาไป
ไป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 
ไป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 
ไปบาแล้วโดนมาแล้วบาแล้วโดนเปิดศึกเปิดศึก
แต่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 
แปนแปนหมอก
ไอ
แต่แต่
้เอาเอาเพลง
อย่างหมอกอย่าง
แต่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 
ขึ้นมาแล้ว ไฟบอลไหมพี่ไฟบอลไหมอ๋อ
แต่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 อ้า
ไปไปเลยเฟิร์สโดนไปเลยเอา
กูตาย มาไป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 
ไม่ต้อง
บาแล้วโลเราเปิดศึกแล้วพี่บาแล้วโลเราเปิดศึกแล้ว
แฟวว ว มามามึงมา ตัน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 เออมึงมาไอ้หมีมึงมามึงมาแต่
อะไร นะ ไม่ พี่ เจ้านี้มันเถื่อนไปเลยพี่ไปเลยบุกเลยพี่บุกเลยอ่าชิบหายแล้ว
ว้าว ว้าวเลยกู
โอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยทำไมดูวุ่นวายวะ
ขอขอ iron หน่อยขอ iron หน่อยไอ้เฟิร์สบุกต่อเฟิร์สบุกต่อไปบุกต่อบุกต่อบุกต่อ
เดี๋ยวพี่โอเค เราบุกไปหยุดยั้งถ้าแต่เราแตกเราก็เลยบุก
เฮ้ยกูไม่น่าห้าวเลย
คุณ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 แตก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 
เอ้ยตัวตัวตัว
ไปไปไปมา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 
ไปไปไป
มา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 
คราวนี้ไปเหลืองพี่คราวนี้บุกเหลือง ไม่ไม่ไอเหลืองมาบุกเราแล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืองเหลืองกันแค่อันนี้เหลือง
เหลืองน้องแร่
เหลืองเหลืองกันแค่หินหิน
อ๋อ
ไปไปไปบุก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 
บุกไปบางละจันบางละจันบางละจัน
ไปไป ไปไปไป
ไปโจ๊กเลย
พี่บ๊อบพี่บ๊อบบ๊ายบอกผมด้วยถ้ามึงเดือดนะ
มา เยี่ยเหมือนคนบ้าตอนนี้
บุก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 
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามก่อนมี อ่ะตายมึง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 ตายกะเก็บหนึ่งไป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 
เหลือง เหลือง
ไป
มึงมาไอ้เหลือกมึงมาเอาฝ่าไฟบอลยัดมันไฟบอลยัดมันไฟบอลยัดมัน อู้อ่ะอ่ะเอาเอา
แตก ไอ้แตกอ่ะ
ไอ
มึงจะป่าลงไหนดิมาไฟบอลสักเม็ดหนึ่งแล้วมาแล้วเราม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 า
เจ็บเป็นห้าของข้าไปยัง
กัปตันอย่ามาแย่งอย่าอย่าอย่าแย่งของอย่าแย่งของไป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 
ไปพี่ไปไปไป
บุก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 
ไหน ปุ๊บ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 มาแล้วโลมาแล้วมาแล้วโลมาแล้ว
บุกบุกบุกบางละจันบางละจันใครบางละจัน
ตัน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 
ตายหนึ่งตาย
ตัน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 อ่ะเอาบักบัก
สวยสวยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบักมันบัก
บักเหรอบักเหรอ
เฮ้ยมันโป๊ะมันโป๊ะ
เหลือแดงเหลือแดงเอาเลยแดงวิ่งเลยเว้ย
อ่ะเรียบร้อย
กัปตันเป็นคนบ้าเลย
ชนะชนะแล้ว
มึงคึกเลยกัปตันมึงคึกเลย
เร็ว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 เร็ ยเย้
ฆ่ามาทุกคนฆ่ามัน
ตื่นตื่นมามามึงตายมึงตายมึงตายมึงเย็ดตายหนึ่ง
ปล่อยมัน
แดง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เลยมา
ว้าว
เดือแดงเลยเดือแดงเดือแดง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 
มาจันมาจัน
เราตายพี่
แดงเว้ยแดงเว้ย
ฆ่า
เอ้ยแดงมาแดงมาแดงมาฐานแดงมาฐาน
มึงดิ กูบอกมึงอย่าโดดมาเยอะกับตันนะ
ไอ้ตกไอ้
อ้าว
เงินอยู่ไหนนะ
ทำเป็นห้าหูเขาซ่านเป็นอย่าง
โอ้ยรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
ตาย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอน้ำเงินแล้วเจอน้ำเงินแล้ว
ไอ้มาได้มาได้
ไฟมันอยู่ไฟมันอยู่ไฟมันอยู่โอ้ยบ้านใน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 บ้าน
เจอน้ำเงินแล้วเจอน้ำเงินแล้วไปไปไป มามึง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 มา มึงมาอ่าโง่ตาย
อ่าล่วงล่วงเอาโง่โง่โง่ล่วง
เย่
เอ้
ไป
ชนะ
แย่
เจ๊ เป็นไง
ชนะแล้วได้ทีมแล้ว
เจอแก๊งค์หัวเถิกเราไป อ่ะเอาทองไปฟิล์ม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 กันเตียงฟิล์มกันเตียง
ไปแล้วไปอยู่แล้วไปแล้ว
ลอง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  กันบ้านกันบ้าน
เอ๊ะผมต้องเป็นคนต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อก
อยู่แล้ว
ต่อมา
ไปอยู่แล้วเฟิร์สแวลไดมอนด์เฟิร์สแวลไดมอนด์
โอเค
กูต่อย
กันบ้านกันบ้านกันบ้านด่วนกันบ้านด่วนกันบ้านด่วน กันบ้านด่วนกันบ้านด่วนกูต้องกันใช่ไหม
กันกันกันบ้านกันบ้านกันบ้านเออกัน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 บ้านกันบ้าน
ฟิล์มพี่ฟิล์มกันดิ
มึงกัน
ไปแดงไป
ไปเลยนี่ไงเราเป็นป๊อปอายพี่เราเป็นป๊อปอาย
เออกินใบกระท่อมแล้วแข็งแรง
เราเป็นป๊อปอายพี่เรากินผักแล้วแข็งแรงอะไรอย่าง
ว้าย เกือบล่วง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 
เฮ้ย แต่เมื่อเราเขาเป็นของข้าเท่านั้นไอ้เจ้าสีแดงใช่โอ
บอกบอกมั้นไปเลยว่าเป็น
ยเจ็บเป็นหัวใจอ่ะ
ทำไหมอย่างทน
ไหนเหี้ยแม่งอ่ะแม่งมาทุกเพลงอ่ะเอาให้สุด
เราคือป๊อปอายเว้ย
เอ้า
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วพี่ฟิล์ม
อ่าอ่าอ่
ถ่วงเวลาแล้วถ่วง
บุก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 
า
เวลาให้แล้ว
บุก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 สีอะไรบุกสีอะไร
บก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 
ทำมาเลยเฟิร์สตอน
แตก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 
ตอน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 
สวยสวยสวยสู้ มวย
สวยสวยแหววแหววแหวว
แตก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 อืมสวยตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
สวยมวยพี่สวยมวยสวยมวย
มึงกินเหี้ยอะไรกันบ้างวะ
ไปเลยไปเลย
เอาไงพี่เรากินผักหรือไงเรากินผักที่เกิน
ไม่กูกินข้าวกันแต่มันแปลกๆวะ เฮ้ยเดี๋ยวเหลืองบุกเหลืองบุกเหลืองบุก
อ๋อ
มึงมาดิมาดิมาขุดอะไรมึงขุดอะไรเหรอเฮ้ยเหลืองบุกเหลืองบุกเหี้ยเหลืองบุกกูตาย
ไปว่า ใจเย็นไม่ใจเย็นนะ
ร้อยตายเตะแล้วเตียงกูแตกแล้ว ตายเอ้ยเฟิร์สช่วยด้วย
ไปไม่ทันพี่
มันอยู่หน้าบ้านแล้ว
แม่งส่งผมมันกูเลยสัตว์มามามาเดี๋ยวพี่จะกอบกู้เอกราชเอง มึงมาเมีย
มาแล้ว
มึงมาเมีย
อืม
มึงมาแม่บักหูขี้มึงมามึงมามึงมาเออเออแตกไปโง่
ตอนนี้ผมบ้าตอนนี้ผมเขาเขาบ้าคลั่งแล้วเนื่องจากดูดม้าเกินขนาดนะผม
เฮ้ยเกือบตกมาพี่จะเป็นตัวแทนเอกราชเอง
เขาให้เฟิร์สสะดุดโลกตาย
อ๋อคนละกันครับ
เดี๋ยวทีมตัวเองเว้ยไอสัตว์ทีมตัวเองเออได้ไปโอ้โห กูจะตายอยู่แล้วนะกูกินน้ำกินได้ไหม กูโดนตบทีเดียวกูแตกเลยนะ มึง
กูพูดไม่ขาดครับไอ้เฟิร์สไม่วิ่งตก
อย่าพูดให้เป็นลางสิสัตว์
บางละเถิกบางละเถิกบางละเถิกเมื่อยืนอยู่ถึง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออ
อีกคนโง่เรื่องหนึ่ง
หลังเข้าหลังเข้า
หลังหลังหลัง บางละเถิกบางละเถิกบางละเถิก
ปิ้ง
ตัวจะกลับบ้านเฟิร์ส
ตอนนี้ผมเฮลิคอปเตอร์นะครับได้ซูมกล้องมาที่คุณชาลันเฟิร์
ก็ยิงมันเฟิร์ส
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอมันต่อ
สนะผมนะ
ยิงมันจะข้ามแล้วอ่ะ
เดี๋ยวตัดภาพไปที่สีน้ำเงินนะผม อ่าผมตอนนี้สีน้ำเงินครับเอาได้ล่วงไปแล้วครับอีกหนึ่งครับ
ฝึกหมาฝึกป้าแม่
โอ้โหโอ้โหเขาสร้าง
ตรงนั้นเฟิร์สปาไปเลยเฟิร์ส
โอ้โหเขาสร้างป้อมแบบสุดยอดครับผม
ปาไปเลยปาไปเลยนะได้สีเขียวหรือไม่ยิงมัน
โอ้โหครับโอ้โหสีเขียว
เปล่า
ร้อย
ได้สร้างป้อมปรา
เฮ้ย
เรียบร้อย
การแล้วผม
เรียบร้อย
บอกเลยอยู่กับพี่สดีทุกคน
เรียบร้อย
โคตรเหี้ยเลย
นี่
กูเป็น
ตอนนี้
กูบอกเลยนะถ้ากูเป็นมันนี่กูหัวร้อนนะ มีสามคนโดนกูเก็บหมดเลยตอนนี้
ตอนนี้ครับสีเขียวโอ้โหสุดยอดครับได้สร้างป้อมปราการแล้วเขาได้แกล้งเพื่อนตัวเองครับแล้วล่วงไปหนึ่งนะครับผม
เอ้าล่วงเหรอ
เอาเอาหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่เขาแกล้งเพื่อนตัวเองแกล้งเพื่อนตัวเอง
โง่ เป้ง
เปล่าหมายถึงหมายถึงว่าสู้กันตั้งนานแล้ว
เอาละโทษโทษโทษ
มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วน่ะไปแล้วเพื่อนไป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 เอาแล้วเรียกมึงจะแล้วมึงขึ้นยังไง
ไม่รู้
เอามึงขึ้นไง ต่อบล็อกไปดิ มึงขึ้นยังไง
กูไม่รู้
ประเด็นแล้วมึงจะขึ้นยังไงแล้วมึงฟัง
อ้างบล็อกสิครับ ระวังนะคุณเฟิร์สนะ
น้ำยาจะหมด
ระวังระวังเขาปาไฟบอลมาเว้ย
มันเห็นมั้ง
เฮ้ยเขาเขาวางเขาวาง iron golem
เอาบล็อกขึ้นไปไปข้างบนไปข้างบนไปหน่อยมั้ย ไปหน่อยมั้ยเอาธนูไปหน่อยมันเอาธนูไปหน่อยมัน โกเลมตรงเฟิร์สโกเลมมาลง
golem มาลง
อย่าไฟกับโกเลมมาเฟิร์สมึงสู้มันลงมาแล้วเฟิร์สมันลงมาตายโกเลมตายโกเลมตาย ไปจุกก่อนเฟิร์สจุกก่อนจุกก่อนจุกก่อน เลยไปเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เจ็บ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 
ไปเฟิร์สอย่าตายอย่าตายอย่าตาย เอามัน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  ใครชนะ
ล่วง
แต่เดเดเด
ใครชนะ
victory
ตื้อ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 
ชนะเย่
Shalonfirst แอนด์เดอะเบกอ่ะ
ได้สองช็อตหนึ่ง
ชาลอนเฟอร์เดอะแบกนะผม
แบบเท่เกินอะไรเงี้ยเออ
ผู้ชนะตอนนี้ผมก็คือทีมสีแดงนะผมทีมแก๊งหัวเธอ
เย้ โอเคผมนะทุกท่านนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe กระดิ่งให้ผมด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อไปคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขอกราบอภัยทุกท่านด้วยนะผมอย่าลืมไปกด subscribe ช่อง Marker Spotlight แล้วก็ไปเลย
เดี๋ยวนะ
โทษโทษโทษอย่าลืมไปกด
ฟัง
subscribe Marker Spotlight เคสเลเซอร์แล้วก็ไอฟิล์มยังไม่มีช่องก็ปล่อยมันไป อ่าเรียบร้อยไปโดดก่อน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  โซนี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ